มาพี่น้องคลิปนี้เราจะพาเก็บผักกูดสามงามหรือผักวาระบีกันเด้อคลิปนี้ค่ะเออผักกูดอันนี้เฮามันถั่าแล้วผักไอ้ก,กูดฝรั่งมันถั่าแล้วเฮาที่พาเก็บอันนี้บาดนี้เป็นฤดูการของผักวาระบีแล้วพี่น้องเลยเอาพิดเขาออกกันเด้อไปเบื่องซอกใหญ่ๆเด้อพิธีาผาิดออกกระทั่งเกาหลีญี่ปุ่นแล้วเพื่อนบอกละเอียดค่อยๆไปรวกมั่นใจก็บต้องเก็บกินเด้อพี่น้องเด้อพราะผักอันนี้เขามีพิษเราต้องเอาพิษเขาออกก่อน ต้มน้ำร้อนไฟเดือดปิดฝาเทเบกกิ้งโซดาลงไปเออเขาล่างพักนีดดีๆลูปออกอดีๆเนี่ยพวกอันผิดเขาอะไรนะมันเนี่ยรูปออกอดีๆเด้อพี่น้องเด้อเออแล้วก็เทน้ำมันต้มเข่าแหละกบเบกกิ้งโซดาที่เราเทไว้นั่นแหละทับพักไว้คืนนึ่งปิดฝาไว้คืนนึ่งตื่นเช้ามาเขาจัง เปิดฝาออกมาอู้กลิ่นหอมคือบวบเนะี่ยพี่น้องเอ้ยหอมมึอหุยคือบวบรสชาติเขาจะขมนะผักเนี่ยก็แล้วแต่คนชอบแต่่อยชอบกินขมพี่น้องเอ้ยก็แล้วแต่ไปศึกษาในช่องใหญ่ๆทางจีนทางญี่ปุ่นเบิร์นไปพี่น้องบบมั่นใจเด้เอเอามาเก็บตรงกรันลายแทนนี่เก็บมันค่ะพักอันนี้ฮะเก็บม้วนเก็บมันเลยพูดอยากซอยกหักมาเด้อหักม้วนจะได้พี่น้องพักอันนี้ปุ้ยปุ้ย ช่วงนี้เป็นฤดูการผักวาระบีเด้อผักกูดเท่าเท่าไปแล้วที่เห็นมา <c ười> เลยจะเก็บก็มาเก็บค้อยผักวาระบีนะเต็มอยู่เ<อ>ต็มพี่น้องก็บเอาก้านได็กวนบนซ้ายบนขวายอยู่เนี่ยลายนี่เราไมันจะยอดงามๆจะฤดูการผักอันนี้ออกพี่น้องเลย หักปุ่ยปุปุ่นเราหักม้วนอ่เลยเอเดี๋ยวเอาพิษเขาออกสักก่อนแซ่บแต่มันมีพิษมั่นใจก็นจะกินขหอยเก็บเพราะว่าขหอยเคยกินมันหอมคือบวบจมมันเลยน้อพิณห้กปุ่ยปุ่ยปุ่ยเห็นมั้ย ค่อยหักรวบก่อนเออีเ่เออคนบอลลีเวอรเอามันแตกท่านผู้ชมบอกเออมันพอดับเนียวค่อยว่าวลายพัดเอาค่อยดรามา่าผัวบางคนก็ได้มันใส่แขวะผัวน่ามาหักผักผูกสามงาผัวแขวนจะพักวาลบิเนี่ยอ่อนพักเต็มคืออีโลอีไล่ไงผมจะเส้าก,าก้านใดกอนถ้เาเลือกเอาแต่ยอดใหญ่งๆงา,งามมันน่าพ่น้อง กองไว้คนก่ได้ถุงออกมาฝนตกจะดัง่อยนะทุกคนนี่เห็นบ่ค่อยบ o ด y เบ้าเอ้าถึงเจ้านี่ดีนี่ ไอหมห้อยฮักเก่าเฮามี่ขี้โอยหวัหวก่อหัวก่อก็พาทุเจ้ามาตำรวจเบิ่งนั่เนี่ยแหละเพี้ยนเออหนูเห็นหมดเลยไม่คก็จะเอาถะดเนี่ยก็ลูกพาบ่็ข่อยปากประเดะ <c oughs> ็กฮักม่อนฮักมันพักอันเนี่ยหัวไว้ก,ก่อนมาเอาพอหมักกินมันขม ผมไปเซบกินมันคือ,บ,อบวบเนี่ยพี่น้องพักอันนี้เ,ออเป็นฤดูกาลพักอันนี้เดอ้อช่วงกอนจะเก็บพักอันนี้เลยสุดเจ้าเบิ่งบัดเนี่ยออแล้วก็ป,ปูดพอมันเถ่าไปเลยเนะ <Okay. S 1> เา,าเะเอาโหลายดอกเซาจักโลนึงเละ่ะมาโลนึงต้มลงห,หมอนึง ลายอีกแล้วคนณอะไรมาเต็มเลยก้านยังน้อยพี่น้องอันนี้ก้านยังน้อยบอกตรงเนาะเบิ้งนี่เบิ้งนี่เห็นบ่มนี่คอยบริเวรเอาคอยรวบเปิดก้อนเห็นมันมันแตกออกมาเนี่ยแตกออกมาเนี่ยคอยบริเวรเอาดอกนี่เอาเบิ้งนี่เบิ้งนี่คอยหักเอาอีดนี่นี่เห็นบ่มนี่ออกมาคือเก่านี่ เอาตัวนี่เฮ็ดรวบกอรวบกอเนี่ยเอ้ยแห้งหักแห้งแตกเห็นบอการ์ดกระชิ่ใหญ่สิเป้งพร้อมเออเห็ดพวกคนรวบกอนี่เห็ดเหมือนคนปุริบว์เอาดอกเออนี่เขาไม่ยอมเอาซื่อนี่แหละก้านนี้ใหญ่มันนี่แห้งหักแห้งแตกเห็ดหมนเห็ดหมนเอ้ยคนปุริบว์เอาหรอกเด้ออื้มอ่ะว่าคนปากประเดี๋ยนเห็นหมดนี่เว้ยอือ มันยอนอบนเก่าเขาเนี่ยบนเัวหวกอนเห็นอยา่บนีหมเอ้ยคอยว่าดุกับพาม่คอยว่าดุไปเอ,เอ้ยนี่ตีให้เบิ่งตีให้เบิ่งเห็นบนมออกอีกเ,เนี่บอหัวบกอไปเรื่อยๆเนี่ยออน,นเมืง่มงไห,บหเบิ่งนหัวบก้อีก้ลยหนน่ มันออกนี่เห็นบ่นี่สิออกอีกเออนี่เขาฮวกก่อนี่เห็นบ่นี่้ไปตมันก็ออกอีก แตกงามไปดูหัวโกวหัวโกมันแห้งแตกมันจะืดอานาพี่น้องเลยฝนตกแลวอืดอานาตเกบเงา งักเก็บยักเจ๊นี่เด้อเก้านน้อยๆ้พัดแซ็บมาคลิปผ้าสำรวจเบื่องดรงพก,กูดเด้อว่ามันดับแนวหรือบ่ดับแนวมันบ่ได้ดับแนวเด้อ่อยก็บ่ได้ฮักพก,กูดกเออบางคนกระดามาก่า่อยฮักพก,กูดแบบนี้ รวบกอรวบกอมนกระดับแนวคุณว่ะเอาป่าสำรวจเบิ่งนึ่งก็ไ่ได้หักบาขุกอขุเห็นเออก็ไ่ได้หักมาขุโกอนี่น่นนะร่ยวเท่าเต็นเทิดอมา,หาเห็นบ่เฮ้ยถึงจะหาว่าที่ที่ดงามากอยเก็บขุดตดับแนวว่าสั <laughs> มันบดดับแนวดอกด่าคอยก็ด่าได้อยู่กูเกียรติกูก็เคยก็ให้คุณเจ้าเฟิ่์อัพเดทคุณเจ้าเบิ่งมอยู่ละเออมันบดดับแนวมันเกี่ยวเท่าจนเทินเห็นบมดอ่ะแล้วก็ได้กองใหญ่เนื่องเลยละพี่น้องมันลายเลยเด้เออตั้งทุกู้ขี้ขี้อยู่มันไม่ลกด้วยเนาะมามามาถอยกับฮักกูดบาลบิเอเด้ดิฮักกูดสามงามเนี่ย เออฟิร์นสายพันธุ์หนึ่งเลยนี่ฮักมันในตัวมันละปวดปวดปวดปวล,ออออลายค่ะพี่น้องเอ้ยโคตรโคพมาสิเรียร่ยวกับตะการใหญ่ๆมันละไลไปปวดกระชิบโพน่ะแหละพี่น้องเลยเราจะนี่แล้วเฮาฟังเครื่องโล่นี่นะมั้งอื ขอบคุณทุกเม้นทุกไรค์ทุกการติชมด้วยพี่น้องเด้อขอทุกท่านอยู่ดีมีแหงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเรวยๆวัง,ง,งๆ,ๆงจะพี่น้องจา้าคลิปนี่กัเป็นช่วงอันฤดูการของกัผักกูดาสามงามหรือผักวารบีเด้อไปเบิกในซ่องใหญ่เด้อก่อนสิก,กินพี่น้องเอาพิษเขาออกเอาอะไรเขาออกก่อนเด้อนั่นแหละไปศึกษาก่อนเด้อจังกินเด้อถ้าบม่มั่นใจอย่ากินมั่วซั่วเด้อพี่น้องสายพันุนี้เขามีพิษอยู่เด้อไปแล้วไปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนเนด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย